ด้วยศักยภาพและก็ฝีมือการทำงาน
เช้าวันนี้
รวมทั้งทีมที่ปรึกษาของ
ที่หมู่บ้านซับพลูเหนือตำบลเบญจขรอำเภอคลอง
รัฐมนตรีแต่ละท่านด้วย ก็มั่นใจค่ะว่ารัฐบาลชุดใหม่
หาดจังหวัดสระแก้ว
จะดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ตอนเช้า
ท่านได้บอกไว้นะคะ
เมฆเยอะจ้ะ
ท่านวราวุฒิศิลปอาชาค่ะ
อากาศก็เย็นสบายอยู่จ้ะ
ครับ ผู้หญิงเนี่ยเริ่มมาเป็นรัฐมนตรีครั้งแรกนะฮะสมัยนายกธานีไกรวิเชียรนะท่านผู้หญิงเลอศักดิ์สมบัติสิริเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะฮะอันนี้คือสมัยก่อนนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ฮือฮามากฝ่ายค้านวิปวุฒิสภารวมทั้งตัวแทนคณะรัฐมนตรีจะประชุมร่วมกันครับเพื่อที่จะกำหนดกรอบเวลาการพิจารณานะฮะก็พูดง่ายๆวันที่9เนี่ยก็จะกำหนดกรอบเรื่องของการ
ค่ะ
แถลงนโยบายต่อสภาก่อนนะครับแล้วก็วันที่ 12ถึง13 ก็จะแถลงจริงนะครับนโยบายต่อสภาก็คือเหมือนเป็นการนับหนึ่งแล้วครับการเริ่มต้นของการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลสตาร์ทรัฐบาลแพทองธารหนึ่งเมื่อแถลงนโยบายแล้วทำงานได้อย่างตรีเนี่ย
เคยมาแล้ว
เคยมาแล้วนะฮะฝนตกเทลงมาพอดีต้องมาถ่ายข้างในทำเนียบนะครับอ่ะตรงนี้เดี๋ยวต้องติดตามดูนะครับส่วนการแถลงนโยบายนะครับเมื่อวานบอกว่า
ฝนตกไม่หยุด
11 กับ 12 นะฮะล่าสุดเลื่อนแล้วครับการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภาเนี่ยจะเป็นวันที่ 12 และ 13 กันยายนก็คือวันพฤหัสและวันศุกร์หน้านะครับตามปกติจะใช้เวลาไม่เกิน
ค่ะ และวันศุกร์
30 ชั่วโมงครั้งนี้ก็แบบเดิมๆครับแต่
วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม พร้อมส่งเสริมและสนับสนุน SME ให้คำปรึกษาในการดำเนินธุรกิจเบื้องต้น พัฒนาความรู้เพิ่มพูนทักษะสะดวกในการเข้าถึงข้อมูล องค์ความรู้ทันสมัยติดต่อขอรับคำปรึกษาได้ที่ ศูนย์ให้บริการ SME ครบวงจร ทุกจังหวัดทั่วประเทศ
จิต เธอไม่คิดจะพาลูกไปบำบัดเหรอ ฉันกลัว ฉันไม่กล้า อีกอย่างอ่ะ ฉันอายชาวบ้านด้วย ฟังนะจิต รัฐเขาถือว่าผู้เสพทุกคนเป็นผู้ป่วย และให้โอกาสในการบำบัดรักษา รวมถึงดูแลช่วยเหลือให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติสุขนะ
พบผู้ใกล้ชิดใช้ยาเสพติดขอให้ทำความเข้าใจและแนะนำและเข้ารับการบำบัดรักษาได้ที่โรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งตาม
อยุธยานะฮะที่อำเภอเสนาที่อำเภอผักไห่นะฮะแล้วก็ในพื้นที่ต่างๆรวมถึงสทนช.นะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยตอนนี้ก็ลงกันอย่างต่อเนื่องนะครับมีเรื่องของการดูแลโบราณสถานโดยกรมศิลปากรอย่างที่ได้แจ้งไปฮะอันนี้ก็มาโดยประชาสัมพันธ์จังหวัดนะฮะชื่อแสงมณีจันทร์เพชรสังหานะครับท่านนะฮะเมื่อกี้จำได้ครับ
ค่ะ จำได้นามสกุล
แจ้งชื่อสักนิดนึงนะขออภัยนะครับเอาละครับพักกันสักครู่ก่อนนะช่วงหน้าพูดคุยกันต่อครับไม่เป็นไร
ขออภัยค่ะพี่แสงมณี นะ จำอะไรไม่ได้โอ้อาจจะพิมพ์ผิดรีบ
รีบ น่าจะรีบพิมพ์น่าจะรีบพิมพ์
สวัสดีข่าวยามเช้าทุกคนพี่คุณพงศักดิ์นะคะ แล้วก็ที่พังงาอากาศ 24 องศา
เหมือนเปิดแอร์เลย
กำลังดีนะ เหมือนเปิดแอร์แต่ฝนกำลังตกครับ
ครับ
ติดต่อกัน 5 วันแล้ว คือถ้าทางภาคใต้ฝนตก จะติดต่อกันลักษณะนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ฮะ
อ่า
ฝนตกบ่อยๆฮะภาคใต้เนี่ยช่วงนี้ตกไปจนถึงพฤศจิกายนนะฮะ
อ่า ค่ะ
คือเวลาไปภาคใต้เนี่ยฮะตุลาพฤศจิกายนเนี่ยนะฮะหนัก เกือบทุกวัน
นี่ชายามืดครึ้ม
ตกจนเบื่อ
ตกจนเบื่อ
บอกตกจนเบื่อฮะ
ผู้ใหญ่ถาวรสวัสดีครับคุณทรงพลและคุณเอทีมงานทุกท่านเมื่อวานในช่วงหัวค่ำมีฝนตกเล็กน้อยสร้างความชุ่มชื้นให้แก่ต้นข้าวที่กำลังรอน้ำฝนอยู่พอสมควร
ครับ
บางพื้นที่ก็รอฝนอยู่นะ บางพื้นที่คืออย่ามาเลยอย่ามาเลยคุณเจนจิราสวัสดีค่ะคุณประภาส่งสติกเกอร์เข้ามาแล้วก็ยังมีอีกหลายท่านวิถีคน
เนี่ยลงพื้นที่บ่อยๆแล้วก็ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะฮะท่านอาจารย์ต่อไปจังหวัดคุณเพชร
ค่ะ ค่ะ
จำได้คุณเพชรประภานะฮะจำได้คุยกันก่อนเมื่อวันก่อนท่านก็ส่งข่าวมาบอกว่าท่านผู้ว่า